รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อืม
ชาเขียวไหม เอ้า
อ่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อย
รายการทำอาหาร
ที่ให้มากกว่าความอร่อย
พอรู้หรือเปล่าว่าเดือนนี้เป็นเดือนอะไร
ก็เดือนสิงหาคมไงครับ
แล้วรู้เปล่าว่าเดือนนี้เขายกให้เป็นเดือนแห่งวันแม่เลยนะ
รู้สิครับใครๆก็รู้ทั้งนั้นอ่ะ เอ๊ะ ในเมื่อเป็นเดือนพิเศษอย่างนี้เนี่ยก็ต้อง
ใช่แล้วครับ เดือนพิเศษพิเศษแบบนี้เนี่ยก็ต้องมาคู่กับ แม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่ก็ห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
โอ้ย
อุ้ย
พอครับ รายการเราไม่ใช่รายการ The Trainer นะ
โอ้ย
เนี่ยรายการทำอาหารไม่ใช่รายการแข่งร้องเพลง
ขอโทษครับอ่ะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าและในฐานะที่เดือนนี้เนี่ยนะครับเป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับตลอดทั้งเดือนนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูเพื่อคุณแม่กันเย
โอ้เคจัดไปเลยครับว่าแต่ เมนูแรกรับวันแม่ของเราเนี่ยจะเป็นเมนูอะไรนะ
อืม
เออ
อย่ามัวแต่นึกนะครับพอชอยากรู้ไหมว่าเป็นเมนูอะไร
อยากรู้ครับ
งั้นเราไปชมกันเลยครับ
ช่วงห้องครัวตัวน้อย
สวัสดีครับก็อย่างที่เพิร์ทบอกเอาไว้เมื่อตอนต้นรายการนะครับว่าตลอดทั้งเดือนนี้เนี่ยเราจะมาทำเมนูเพื่อคุณแม่กันเย้ นอกจากนี้เนี่ยนะคะคุณครูทั้งสองท่านเนี่ยก็ยังคุ้นหน้าคุ้นตาด้วยนะครับสวัสดีครับครูบีสวัสดีครับครูไม
ครูบีสวัสดีครับครู
สวัสดีค่
ค์
ไมค์
ะ
และตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับครูไมค์เนี่ยจะมาช่วยพวกเราในขั้นตอนของการทำอาหารครับ
อ้าว แล้วเราจะทิ้งครูบีไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับน้องพอชพี่เพิร์ทเนี่ยหมายความว่าครูไมค์เนี่ยจะมาช่วยเราในขั้นตอนการทำอาหารส่วนครูบีเนี่ยก็จะมาช่วยเราในขั้นตอนการตกแต่งครับเพราะว่าเป็นงานถนัดของครูบีเขา
อ๋อโอเคครับงั้นเราไปเข้าสู่ขั้นตอนการทำอาหารกับครูไมค์กันเลยครับ
ไปเลยครับ
เอาละครับแล้วเมนูเพื่อคุณแม่เมนูแรกในวันนี้เนี่ยคือเมนูอะไรครับครูไมค์
เมนูในวันนี้นะคะมีชื่อว่ามาลัยน้อยร้อยใจค่ะ
อื
แหม
ม
ชื่อไพเราะเพราะพริ้งฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้ง มากๆเลยนะครับเนี่ย
อืม
<laughs> ใช่แล้วครับพอสอ่าคุณไมค์ครับแล้ววัตถุดิบสำหรับเมนูในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ โอเคงั้นเราเริ่มทำเลยครับ
ครับมา
ได้เลย
มา
เริ่มเลย
โอเคก่อนอื่นที่จะให้ทำนะ คุณครูมาอยากให้อาวุธคนหนึ่งก่อน ก็จะมีเป็นถุงมือ
ครับ
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยไม่มือเลอะแล้วก็ไปเลอะเสื้อผ้าตัวเอง ที่สำคัญมันก็จะสะอาดด้วยอ่ะ
อืม ครับ
ขอแจกก่อนเลย
ครับ
โอเค เราพร้อมกันแล้วเนาะ
ครับ
เริ่มต้นอย่างแรกเลยเนี่ย เราต้องเปิดเตาก่อน อ่ะ มาเปิดเตาให้ครูมายหน่อยกดตรงนี้
มาอาการเป็นยังไงบอกหมอสิ
ตืด
ได้เลย คุณหมอช่วยหยิบเอ่อหัวหอมมาเลยค่ะ
ได้ฮะแปลว่าสระผมบ่อยหัวหอม
โอเค
<laughs> โอเค
จากนั้นช่วยหยิบเนยให้คุณมายหน่อยค่ะคุณหมอใช่ค่ะ
เนย
ครับ
ครับ
อ่ะ ใส่มาเลย
ใส่
ใส่
ใส่เนยก่อนสิคะลูก
เนยก่อนครับ
หมดเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะหมด ไม่หมดค่ะ ครึ่งหนึ่งก็ได้ อยากให้คุณแม่อ้วนไหมล่ะ
อยากให้อ้วนๆนะฮะ
จริงเหรอ อ่ะก็ใส่หมด
แม่ผอม
มาก
จริงเหรอ แล้วใครแย่งคุณแม่กินอ่ะ
ผมเอ้ยไม่ใช่
อุ้ย อ๋อ โอเค จากนั้นนะเราก็จะใส่ให้เนยเนี่ยมันละลายก่อน แล้วคุณไมค์ก็จะเอาหัวหอมเนี่ยใส่ลงไปในกระทะผัดก่อน
ครับ
โอเค
ๆครับ
อ่ะน้องพอสช่วยใส่หัวหอมให้คุณไมค์คนนึง
นี่
อ่าเดี๋ยวผมใส่ให้
จับ ใช
ครับ
่
ใส่เลยใส่เลย
อืม
ได้แล้ว
อุ้ย
ใช่ เย
เสร็จแล้ว
่
เนยยังไม่หมดเลย
แล้วก็ต้อง
อ่ะพอแล้วอ่ะโอ้โหโอเคฮะ
อ่ะ ช่วยกันทีละคน เราก็จะผัดให้เขาเนี่ยสุก รู้ไหมว่าทำไมเราต้องผัดหัวหอมให้มันเป็นสีใสแล้วก็สุกเลย
เพราะว่ามันจะน่ากิน
ทำไมครับ
มันก็ใช่ด้วยที่สำคัญนะ หัวหอมเขามีสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งคือความขม เราต้องผัดให้ความขมเข้าไปก่อนทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะกินหัวหอมได้
อืม
อืม เอาละค่ะ หลังจากที่เราผัดให้มันเป็นสีใสแล้วเนี่ย
ครับ
น้องเพร์ลน้องพอจะทิ้งไว้ในกระทะ
ครับ
หรือว่าจะใส่ตักใส่ถ้วยก็ได้
ฮะ
อ่ะแต่คุณไมค์
ตักใส่ถ้วยแล้วกันครับ
อ่ะได้ตักใส่ถ้วยใช่ไหม
โอเค
อ่าเดี๋ยวคุณไมค์ช่วยนะ เดี๋ยวมันจะหลบ หมดหลอดนะทีเนี้ย ไปโรงพยาบาลบางทีก็ไม่ช่วยนะลูก อ่าคุณไมค์ตักพักไว้ก่อน
นี
อ่า
่
ทำไมเราไม่เทลงมาเลย
เพราะว่าคุณมาไม่อยากให้เนยลงไปนะคะคุณมาแค่อยากแค่กลิ่นของเนยไม่อยากให้มี มันๆอยู่ในจานด้วยโอเคเราก็จะพักเขาไว้ก่อน อ่ะ
ครับ
จากนั้นคุณมาก็จะให้น้องเพร์ลน้องพอเนี่ยหั่นเบคอนอ่ะ
ได้ครับ
เห็นไหมพอเราใส่ถุงมือเราจะหยิบมันเลยก็ไม่มีใครว่าใช่ปะ
ครับ
โอเคจากนั้นนะหั่นเป็นชิ้นที่เล็กที่สุดอะที่คิดว่าหั่นได้แต่ครูมาขอเสนอวิธีคือการหั่นแบ่งครึ่งก่อนใช่ปะเดี๋ยวน้องๆทางบ้านจะงงว่าทำอะไรกันนะลูก
แบ่งครึ่งนะครับ
แล้วได้
จากนั้นก็
นะครับแบ่ง
เลย
แผ่นอ่าแบ่งขึ้นแบบนี้
ครึ่ง
แล้วก็แบ่งครึ่งเขาอีก
แล้วก็ เอ้า
แบ่งอีก
อ่าให้เขาเป็นแถวตรงโอเคหลังจากนั้นนะพอเราได้เป็นแถวยาวๆใช่ไหมใช่แล้วก็หั่นมาเป็นลูกเต๋าเลยหั่นแบบนี้
เล็กอีก
เสร็จแล้วครับคุณไม้เสร็จแล้วทำไงต่อดีครับ
อ่ะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะเอาเบคอนเนี่ยใส่ไว้ในถ้วย
อืม
อ่ะ
ครับ
เราโกยแบบนี้ อันนี้จะเรียกว่า scraper เราไม่ใช้มีดนะ
อ๋อ
อ่าใช่เอานิโก้ให้คุณใหม่
ปุ๊ช
ใช่
เสร็จปึ๊บ
ตื้อต่อไป
อ่าขั้น
เปิดไฟเลย
แล้วก็ใส่กระทะ
ตอนต่อไปใส่กระทะ
แต่มันยังมีหัวหอมอยู่เลยนะ
ไม่เป็นไรเพราะวัตถุดิบทุกอย่างมัน
นี่
มันต้องมาผสมกันโอเค
ต้องรวมกันอยู่แล้วใช่อาคุณมาจะช่วยเห็นป่ะพอใส่ถุงมือเราจะกล้าหยิบมัน
ปลาหลิวผมหายปลาหลิว
หรืออยู่นี่ค่ะอ่
นู่นไง
ปลาหลิว
าแจกอาวุธเลย
แล้วก็
โอเคครับ
จริงๆแล้วอ่ะเราแทบจะไม่ต้องใส่น้ำมันให้เบคอนเลยนะ
อ่ะผมอยู่นี่เอาเบคอนมันเป็นน้ำมัน
ใช่อ่ะเดี๋ยวคุณมาจะเลื่อนเข้ามานิดนึง หลังจากนั้นนะคะเราจะมา mashed potato กันค่ะ เทเขามาหมดเลยมาหมดเลยลูกตุ้มโอเคจากนั้นนะคะเราจะ
เฮเฮ
scraper เนี่ย
สับ
ค่อยๆขูดเขาแบบนี้
เหยียบ
ดูนะลูกเห็นปะขูดเขาแบบเนี้ย ให้เขาแบบไหลลงไป
ขูดเขาไม่ต้องขูดมัน
ถูก
หิวหิว
อ๋อขูดให้มันไหลลงไปใช่ไหมครับ
โอเค ครับ
เล่นมั่งสิ
ใช่เบาๆนะครับ
เอ๊ เสร็จแล้ว
นี่โอเคเสร็จแล้วครับ
เออเสร็จแล้ว
โอเคได้ประมาณนี้ก็โอเคคุณไม้ก็พอใจแล้วอ่ะปาดให้คุณไม้หน่อย
ปุ๊ช
อืมเฮ
นี่เฮ
อุ้ย
้ย
้ย
เกือบแล้ว
อ่ะปาดลงมา
นี่ปัดปัด ปัดลงมา
ข้างบนได้ไหมเอาอันนี้ลงไป
ได้
ปึ๊บ
อันนิดนึงถ้าไม่ชอบมันหมดมากใช่ไหมอ่ะก็นิดนึงแล้วแต่เรา
เรียบร้อยแล้ว
โอเคมามาเริ่มต่อไปกันเลยดีกว่า
โอเค
จากนั้นเนี่ยยังจำหัวหอมได้อยู่ไหมหรือว่าลืมเขาไปแล้วอ่ะ
หัวหอมนี่
อ่ะ หัว
อืม
ไง
หอม
ใช่แล้วก็เทเขาลงมาอ่ะช่วยคุณมาเทหน่อย ปาดเขาลงมาเลย
แล้วก็
อืม ได้
ปัดลงมาเลย
ได้ โอเค
เอ
แล้วก็
จากนั้นก็เอาเบคอน
คลุก
ที่เราทอดเอาไว้นะคะปาดเขาลงมาเหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิม
ชุบนี่เรียบร้อยแล้ว
โอเค โอ้ยเลอะ
อืมจากนั้นนะคะเราก็ผสมให้เขาร่วมกันอ่าเข้ากัน
อืม
โอเคจากนั้นนะคะน้องเพร์ลช่วยคุณมาหยิบเกลือแล้วก็พริกไทยมา
เกลือ
ใช่
เกลือกับพริกไทย
นี่
ใช่
อ้าวอันนี้มันไม่ใช่น้ำตาลเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะอันนี้มันเกลือสังเกตยังไงหนูรู้ไหมเกลือเนี่ยมันจะเป็นเม็ดแบบเล็กๆแล้วก็ขาวกว่าน้ำตาลแต่ถ้าความชัวร์รู้ป่ะมีวิธีไหน
อืม ชิม
ชิม ใช่ชิม
อันนี้คุณมายไม่ต้องบอกเขาก็รู้ฮะจริง
เยอะเยอะอย่าเลย
ใช่แล้ว <laughs> เอาเหรอ
มันถ้าจะน่ากลัวไปหน่อย
อ่ะจากนั้นนะเราก็ปรุงปรุงมัน คุณหมายว่าวิธีนี้มันบอกไม่ได้หรอกว่าต้องปรุงเท่าไหร่ถูกปะคะมันก็อยู่ที่ว่าหนูชอบกินเค็มหรือว่าชอบกินเค็มน้อยเค็มมากแต่คุณหมายว่า safe safe ก็ใส่ไปแบบครึ่ง ที เอส พี แล้วกันครึ่งช้อนอะไรอย่างเงี้ย ใส่ลงไปก็โรยเข้าไปใช่แต่เกิดทำให้น้องเล็กๆกินเลยเนี่ยก็ไม่ต้องใส่พริกไทยก็ได้แต่เกิดทำให้คุณแม่กินก็นิดนึง
โอ้ กินเลย
ปัญหาคือไอ้ ที เอส พี นี่คืออะไรฮะ
ก็คือมันคือคำย่อของภาษาอังกฤษว่าช้อนชาค่ะ
อืม
ถ้าน้องๆไปซื้ออุปกรณ์มานะคะแล้วแบบเขามีเขียนว่า ที เอส พี มันแปลว่าช้อนชาแต่เกิด ที บี เอส พี แปลว่าช้อนโต๊ะ
อ๋อ
อืม
ย่อยากมาก
ใช่
ช้อนชาช้อนโต๊ะง่ายสุดฮะ
แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าก็จะไปประเทศไหนก็ทำอาหารได้หมดเลยนะอ่ะจากนั้นเราปรุงเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็จะมาทำการ
ช้อนชาโอ้
คนอีกรอบนึง
เพิ่งจะเข้าใจนะเนี่ย
จริงปะเนี่ยน้องเพิ่งจะเข้าใจอ่ะ แล้วหนูไม่เข้าใจ
ผมผมผมฟังแล้วผมยังไม่ได้คิดไง
อ๋อตามไม่ทันใช่ปะ
มุกพี่เพิร์นนี่ลึกลึกลึกมาก
ไม่ใช่มุกนะใช่ไหมมุกหรือเปล่า
ก็ได้อะมุกเหรอ
มันใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ใช่มุกอ่ะมันใช้ได้จริงๆหรือเปล่า
ใช้ได้จริงๆไม่ได้โกหก
เอาจริงเหรอเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ
อืม
ขยำได้ไหมเพราะว่าเราใส่ถุงมือ
ก็ได้นะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยตกใจว่าเรากินข้าวเหนียวส้มตำกันอยู่นะลูก ใช่โอเคพอแล้วจากนั้น
ผมว่าเราไม่ควรทำเลยจริงๆไม่ควรขยำ
ใช่ จากนั้นเราก็จะพักเขาไว้ก่อน
พักพัก
โอเค ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนที่ว่ามีครูหมายว่าน้องเพร์ลน้องพอต้องอยากทำมันอ่ะ
อ่าฮะ
ครับ
คือการตอกไข่ใช่ป่ะคะ
เย
โอเค
่
อยู่ที่บ้านทำไข่เจียวกินกินกันป่ะ
ไม่
อ่าไม่ครับทำไม่เป็นครับ
เปิดแก๊สไม่เป็น
จริงเหรอแล้วกินข้าวเป็นป่ะ
เป็น
ไม่เป็นเอ้ยเป็น
เฮ้ย
อยู่บ้านเดียวกันป่ะเนี่ย
ดิครับ
ไม่จริงผมหุงข้าวไม่เป็นจริงนะ
จริงเหรอคะมาเรามาตอกไข่กันทีละคนดีกว่า
ครับ
มาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูของจริงเขาทำกันยังไง
เฮ้ยเก่งมากเลยอะยังดูน้องพอทำ
เอ็น
มีกระดิกนิ้วนิดนึงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นป่ะโอ้ยโปร อะ
เฮ้ยก็จะไอ้ก็ก็มันจะกะคือปะจะ
หมายว่าบ้านนี้ต้องกินไข่บ่อยนะตอกไข่บ่อย
ไม่ออกอ่ะ
ออกแล้วหนูไม่
เดี๋ยวดิ
เอาจริงไม่ขาด
คล่องเฮ้ยเดี๋ยวมันจะนั่น
ปึ๊บ
เฮ้ยเอ้ย
ไง อ่ะเราจะมาใช้ส้อมนะคะในการคนไข่ให้มันเนี่ยเข้ากันใช่
นี่ครับ
คุณมาแจกอาวุธไปแล้วอ่า
โอเคฮะ
ใช่คนเขาเหมือนไข่เจียวลูก
ไข่เจียว
ไข่เจียวทำแบบนั้นใช่ไหม
ชื่อ
โอ้ยชุ
อุ้ย
อ่ะแล้วก็ทำแบบนี้ก็พออ่ะดูคุณมาเอาเอาอาวุธขึ้นมาก่อน
อ่ะปึ๊บ
อย่างนี้นะก็โกยให้มันลงขึ้นลงขึ้นแบบนี้เบาๆนะเดี๋ยวเขาหกจากถ้วยอ่ะทำเลย จากนั้นนะเราพักเขาไว้ก่อน
โอเค
อืม ไว้ตรงนี้
อืม
อืม
แล้วนี่ครับ
เรากลับมาทำมันของเรากัน
มัน
มัน
มันคือมันฝรั่ง
อืม ถูก เอาแล้วเอาจานไปไหนล่ะคะ
ปึ๊บ
อ่า ให้คุณมายจานหนึ่งได้ไหมล่ะ
ถ้าผมบอกว่าไม่ได้
คุณมายก็จะเอา โอเค จากนั้นนะ เราก็เอามันฝรั่งที่เราทำไปแล้วเนี่ย
ปั้น
ปั้นใช่ เป็นวง เป็น รูปที่เราต้องการ
ลูกเดียวเลยเหรอฮะ
เอาเป็นทีละลูก ทีละลูกดีกว่าไหมคะ ใช่
กี่ลูกฮะ
แล้วแต่เราทำได้อะค่ะ
ทำสองลูกลูกใหญ่ๆ
ใช่แต่เพื่อความชัวร์นะ ก็เอาช้อนเนี่ย ตักมาหนึ่งให้มันเต็มเท่านี้ เห็นปะ ให้มันแบบเป็นเท่านี้ เราก็จะได้ปริมาณที่มันเท่ากันทุกลูก
ครูไม้ดูครูไม้ไม่บอกผมก่อน ลูกเบลเลอร์เลย
หนูเร็วตลอดอ่ะ ไปละหนึ่งเนี่ย เบสบอลเนี่ย ไปละหนึ่ง
ผมกำลังจะทำให้มันเป็นวงกลม
อ่ะ
นี่
ทำมันก่อน
นี่
ถ้ามันไม่ค่อยติดนะ เราก็เอาหยิบแป้งสาลีอะที่เราแบบเตรียมไว้นะ นิดนึงโรยเขา ใส่ไว้นิดนึง
ใช่ของผมไม่ติดจริงๆ
ใช่ มันก็จะแบบนิดนึงอะ เพราะมันไม่ใช่ดินน้ำมัน
กลมแล้ว
มา กินเลยใช่ไหม ใช่
แลดูจะชอบลูกใหญ่
อืม นิดเดียวนะคะ อย่าเยอะ
แล้วก็ช้อนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เออ น้องฉลาดอ่ะ เออ จริงๆด้วยแหละ
เราก็โรยมือง่ายกว่า
ใช่
ไม่ไหว
ให้มันเป็นแบบนี้
นี่ครับ
ใช่ แบบนี้
ใหญ่ไปไหม
ใหญ่ไปให้มันเป็นแบนๆนะคะ นิดนึง แบบนี้ อืม
นี่ โอเคไหมครับ
โอเค ให้มันเป็นแบนๆแบบกุมารอะลูก เสร็จแล้วมาวางบนเขียงตรงนี้ รวมกัน ไล่ไปเลยนะ
นี่เราโบ๊ะเสร็จแล้วครับ
นี่ ทำอะไรต่อครับคุณไมค์
เสร็จแล้วเราก็จะนำเขาเข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวคุณไมค์ใช่
เข้าเตาอบไป
แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูก
อื่น
คุณไมค์จะต้องเอาเข้า เอาถาดออกมาจากเตาอบก่อน อ่ะ เดี๋ยวคุณไมค์ขอเอาถาด อ่ะ
อ่ามาแล้ว
เดี๋ยวคุณไมค์จะหยิบถาดให้ก่อนนะคะ
ครับ
โอเค แล้วตอนขั้นตอนนี้ต้องมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะ
โอ้ยร้อน
โอเคอ่ะ
เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปแล้ว
หลบคุณไมค์หน่อย
ครับ
โอเค ก่อนอื่นเราเอาถาดเนี่ยพักไว้ก่อน
อืม
แต่เรามาใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าให้เขาก่อนนะคะ
ฮะ
โอเค เริ่มจากเห็นไหมที่เราตอกไข่ไว้ขั้นตอนแรก
ครับ
ใช่ครับ
อ่ะ มาเก็บก่อน
อันนี้หย่อนลงไป
อ่าชุบไข่เลย
เอาจริงเหรอฮะหย่อนเลยเหรอ
จริงหย่อนเลย
หย่อนเลยครับ
ผมใส่จริงนะ
ใส่จริง อ่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้ ดูกุมารก่อนนะคะ เราเอาซ่อมเข้ามาอย่างนี้ เราจะไม่เอาเขาเยอะ
นี่นี่นี่
อ่ะ ขอถาด ขอ ใช่โอเคเคลียร์พื้นที่กุมารหน่อย
โรยแป้งลงไป
อืม โอเค
อันนี้ไม่ใช้แล้ว
ใช่ โอเคค่ะ
แล้วเราใช้มือหยิบเลยไม่ได้เหรอครับ
มันก็ได้นะ แต่กุมารว่ามันจะเลอะเปล่าๆอ่ะลูกจากนั้นเราใช่
แต่เราใส่ถุงมือนะ
แล้วก็แบบนี้ ก็ผลักเขาขึ้นมา
อุ้ย
ตู้เด่ง
มีมีคนมากดกิ่งหน้าบ้านเหรอ อ่ะ เห็นไหมมันก็จะชุบแบบนี้แล้ว อืม
ฟึบ
ใช่อ่ะ ใช้มือหยิบได้เลยทำมาวางตรงนี้ อ่ะ เราทำงานเป็นขบวนการกันดีกว่า
โอเค
คนนึงปล่อย คนนึงชู เห็นป่ะมันก็จะอาจจะแตกได้ อ่ะ เอามาวางตรงส้อม คลุกไปเลย ใช่
ผมอยากลองใส่มั่งอะ
ได้ ทำเลยค่ะ
จึ๊บ
อ่ะช่วยกัน
อ่ะเดี๋ยวพี่พ่อขออยู่ตรงนี้หน่อยผมขอลองทีหนึ่ง
ได้
อย่างนี้เนาะ
เสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เห็นไหม
อืม
อ๋อ
อ่
ครับ
นี่โอ้น่ากิน
าใช่ มันเหมือนหมูชุบแป้งทอดป่ะ เหมือนไหม
ฮะ แต่มันเป็นมัน
ใช่ แต่คุณแม่ก็ไม่อยากให้มันทอดนะ หรือคุณแม่อาจจะอ้วนแล้วเราอาจจะกินของทอดบ่อยๆก็ไม่ดีใช่ป่ะคะ อ่ะค่ะ หลังจากที่เราใส่เสื้อผ้าชุบมันออกเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้อืม
ปึ๊บอ่าน่ากิน
อ่า
อืม
ใช่ ระหว่างนั้นเนี่ยคุณมาก็แอบไปวอร์มเตามาแล้ว
อือฮึวอมฉี
ใช่การวอร์มใช่ การวอร์มเตาก็หมายความว่าทำให้มันร้อนก่อนที่จะเข้าอบ
ฮะ
ใช่ อ่ะ น้องเพอน้องพอหยิบถุงมือให้คุณมายหน่อย
ถูถุงมือไหมฮะ
ใช่ อ่ะ ใส่ให้หน่อยได้ไหม
โอ้โหมือผมต่างหืม
แน่ใจนะ
ก็แน่ลูก
ไข่ ไข่เลยอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเปิดอ่ะ
เอายังนะ
พอมายเปิด โอเค ออกมาไกลหน่อย
โอ้
อืม
ร้อนออกมาดีร้อน
ใช่ เดี๋ยวเพิ่งนะลูก มือคุณมายนะลูก โอเค ก็ปิดเขา แล้วคุณมายคิดว่าน่าจะรอเขาประมาณ ยี่สิบ นาทีอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบ
ยี่สิบนาที
องศาเซลเซียส
ร้อยแปดสิบองศาครับ
ไฟบนล่าง
ไฟบนล่าง
ใช่ ระหว่างนี้แล้วก็ช่วยคุณแม่เก็บจานก็ได้ แล้วก็รอเขาก่อน ค่ะ เมื่อกี้เราอบเสร็จก็ได้ยินสัญญาณมันปิ้งขึ้นมาแล้ว
ครับ โอ
มันก็จะเอาออก้มา
ย
ใช่
โอ้ย
โอเค ขอพื้นที่หน่อยค่ะ
อ่ะ
อ่ะ นี่นะ
อืม
หลบไปไกลไปไหมอ่ะ อ่ะ อย่ามา อย่ามา
โอเค
โอเค หลังจากที่เราทำเสร็จครบทุกขั้นตอนแล้ว มันจะเป็นพวงมาลัยได้ยังไงอ่ะ ถ้าไม่มีครูบีมาใช่ป่ะ
อืม
ใช่ ก็ต้องให้ครูบีมาสอนว่าจะร้อยพวงมาลัยยังไงนะ ให้คุณแม่
อืม
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าภารกิจเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้ยังเหลืออีกภารกิจหนึ่งนะครับนั่นคือตกแต่งพวงมาลัยนี้นั่นเอง
อืม
อืม
แล้วแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องโชว์ฝีมือซะแล้ว
พี่เพิร์ลว่าที่อยากให้เป็นพวงมาลัยเนี่ยควรให้ครูบีทำมากกว่า อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าครูบีเนี่ยจะตกแต่งพวงมาลัยมาเป็นยังไง
โอเคงั้นเรามาถึงขั้นตอนการตกแต่งกันแล้วนะคะ
ครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยเราต้องไปล้างมือกันก่อนหลังจากที่เราทำอาหารมาแล้วสองคนล้างมือกันหรือยัง
ครับ
ล้างเรียบร้อยแล้วครับ
เอาละครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีไหม
ฮะเริ่มเลย
ครับเริ่มเลย
โอเควันนี้เราทำอะไรนะ
อื
มาลัยน้อยร้อยใจครับ
มไม่ใช่ครับ
ใช่แล้วสองคนรู้จักไหมว่ามาลัยน้อยร้อยใจมันคืออะไร
ไม่รู้นะครับ
อืมไม่รู้อะครับ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเรามาร้อยมาลัยด้วยใจให้คุณแม่กันเลยดีกว่าไหม
อ่ะเอาละครับ
เข้าเลยครับ
โอเคเริ่มได้
มา
ถ้าขั้นตอนแรกเลยนะทั้งสองคนจะต้องสแตมป์เอ่อแครอท
ที่
มันฝรั่ง
มันฝรั่งแล้วก็หัวไชเท้าให้เป็นรูปดอกไม้ก่อนค่ะเดี๋ยวครูจะตัดเชือกเอ็นไว้ให้ทั้งสองคน
แล้วก็ ครับ
<laughs> จะดึง
<laughs> แล้วพวกมันฝรั่งที่เหลือนี่เราไปทำอะไร
เราไปตกแต่งก็ได้นะดูสิออกมามันน่ารักมาก
อุ้ย
ถ้าใครชอบทานนะเอาไปทานได้ อืม
ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ
โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาทำพวงมาลัยกันเลยดีกว่า
ครับ
อ่ะเหมือนเหมือนเดิมเลย พวงมาลัยจะมีส่วนผสมสำคัญของเราเลย ที่เมื่อกี้เราไปทำมากับครูไม้คืออะไร
อืม fried mashed
อันนี้
Mashed potato
ใช
potato
ครับ
่ แล้วเราจะมาร้อยกันเหมือนเดิม แต่ก่อนอื่นเลยทั้งสองคนเอามาเอาเขามาเจาะรูก่อน
เจาะยัง
อุ้ยแฮมทะลุ
อืมเจาะไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากนิดเดียวค่ะ
เจาะรูได้แล้วครับเรียบร้อย
เจาะรูได้แล้วใช่ไหมคะ โอเคเสร็จแล้วชิเอ่อดอกไม้อันแรกที่เราจะร้อยไปคือ มันฝรั่งอ่ะร้อยเลย
ฝรั่งครับ
ค่ะมันฝรั่ง
แล้วก็ต่อด้วยอะไรครับ
มันฝรั่งต่อต่อด้วยเอาไว้ตรงนี้ มันฝรั่งต่อด้วยสีอะไรดี
สีขาวไหม
สีส้มสีส้มค่ะ
ส้ม
อืมแครอทสีส้ม โอเค ค่ะ เสร็จแล้ว สีขาวใช่ไหมเสร็จแล้วตามด้วย mashed potato
อันนี้ยากสุดเลย
อืม
<laughs> อันใหญ่
ได้ไหม
นี่
นี่โอ้
นี่เสร็จ
โอเค
เสร็จแล้ว
แล้วคร
เสร็จ
ครับ
ับ
แล้วไปกินบ้าง
น่ารัก
น่ารักมาก
นี่
น่ารักมุ้งมิ้ง
เลย โอเคเหมาะสำหรับเป็นชายมาลัยให้คุณแม่แล้วเนาะ
มา เนาะมาผูกกันเถอะ
อืมโอเคงั้นขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมารวมเขาเป็นพวงมาลัยแล้ว
อืม
งั้นเดี๋ยวเราเอาเขามาไว้ในจานดีกว่าเนาะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวยกก้อนนี้มาไว้จานก่อน
อุ้ย
มา เสร็จแล้ว มาผูกกัน เขามีสองสองข้างใช่ไหมคะ
สองติ่ง
โอเค เดี๋ยวผูกอันนี้ไว้ด้วยกันกัน
แล้วก็ผูกอันละข้างเลยใช่ไหมปกติโอเค
ใช่ ใช่ค่ะ ผูกไว้ให้แน่นๆ ได้ไหมลูก
ผูกให้มันเป็นเส้นยาวๆเนาะ
ค่ะ ผูกให้เขาติดกันเลยนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะโอเคงั้นเราเดี๋ยวมาตกแต่งอีกนิดนึงให้สวยงาม
ได้ครับ
ครับ
เย้เสร็จ
เย่เสร็จแล้ว
เย้
แล้วตาดา
ครับ เย่
กับพวงมาลัยร้อยใจของเพิร์ลและพอใช่ไหม
นี่อุ้ยหล่น
ครับ
อืม
อืม
ใส่เข้าไปโอเค
คุณแม่ต้องคุณแม่ต้องดีใจมากๆเลยที่ทั้งทั้งสองคนเนี่ยร้อยพวงมาลัยด้วยใจและแถมทานได้ด้วย
นี่น่ารัก เนาะ
ใช
อืม
ใช่ค่ รับ
แถมคุณแม่ไม่ได้แค่อิ่มท้องใช่ไหมยังอิ่มใจอีกด้วย
มัวไม่ธรรมดานะฮะ
ใช
ค่รับ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูทั้งสองคนมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำเมนูน่ารักน่ารักเพื่อคุณแม่ให้กับพวกเรา
ขอบคุณมากมากคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับ
ช่วง Cooking Tips โอ้ย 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 พอชเป็นไงบ้างลูก กินยาหรือยังจ๊ะ โอ้ยกินแล้วครับ แต่ยังเจ็บคออยู่เลย <coughs> ถ้าเจ็บคอแม่มีวิธีนะจ๊ะ มาจากเพิร์ชมาช่วยแม่กันดีกว่านะ ครับ มาทำน้ำมะนาวให้พอชดื่มกัน กินเปรี้ยวๆก็จะยิ่งเจ็บคอนะสิครับ ไม่เลยจ้ะ เพราะน้ำมะนาวมีวิตามินซีสูง ขับเสมหะ ลดอาการเจ็บคอ คลื่นไส้ ช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ และจุกเสียดได้ด้วยนะจ๊ะ ว้าว สุดยอดเลย และถ้าจะคั้นน้ำมะนาวให้ได้น้ำเยอะๆ ก็ต้องใช้วิธีนี้จ้ะ ให้ลองบีบมะนาวดู ถ้าบีบแล้วนิ่มๆ เด้งๆ แสดงว่ามะนาวลูกนั้นมีน้ำเยอะ รสเปรี้ยวดี เราสามารถเลือกมาคั้นได้เลยจ้า แต่ถ้าบีบแล้วตึงแน่น ให้นำมะนาวไปแช่น้ำอุ่นประมาณหนึ่งนาทีก่อนคั้น จะได้น้ำมะนาวที่เยอะขึ้น และก็ไม่มีรสขมด้วยละจ้า โอ้ น้ำเยอะจริงๆด้วย งานเนี้ยพอชหายเจ็บคอแน่ อ้าว ชุ่มคอจริงๆด้วย เคล็ดลับง่ายๆ ที่เพื่อนๆนำไปใช้กันได้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเมนูแรกสำหรับรับวันแม่ของเรา
อือหือ เป็นพวงมาลัยที่สวยจนกินไม่ลงจริงๆเลยครับ
ได้ไหมล่ะครับและเมนูเพื่อคุณแม่เมนูต่อไปเนี่ยจะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามชมกันนะครับ
และกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อย
Little Cook กุ๊กตัวน้อย รายการทำอาหาร
ที่ให้มากกว่าความอร่อย ตามวันเวลาและช่องทางการออกอากาศที่ขึ้นทางด้านล่างนี้เลยนะครับ
ปืด อาทิตย์นี้เนี่ยหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสองคนวางเขาไว้บนเขียงนะ มันจะได้ ร้อยตรงนี้ไม่อ่านร้อยตรงนี้